สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ 16 ตุลานะครับ เลขที่ออกนะครับ 931446 เลขล่างนะครับ 44 นะครับ ก็หวยออกวันจันทร์นะครับนี่ครับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ก็เข้าถูกนะครับประจำวันครับเดินดีนะครับ เอาละครับก็มาดูนะครับของนี่ครับเลขวิ่งแม่เบี้ยนะครับ ก็นี่ครับเข้าที่เลข4นะครับ มาทั้งล่างทั้งบนเลยครับ เลข4นะครับ ถูกนะครับแล้วก็เข้า2ตัวนี่นะครับ อย่างที่ผม ได้บอกทุกท่านไว้ว่านะครับก็ชุดนี้จะเข้าบ่อยนะครับแต่ว่าไม่รู้เข้าชุดไหนนะครับถ้าท่านมีเลขวิ่งเลขเด็ดที่สามารถเป็นแนวทางได้ก็ พิจารณาดูโซนนี้นะครับก็จะเข้าบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนเลขวิ่งของผมนะครับก็เข้าเลข6ครับ นี่นะครับ ถือถูกนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ผมทำให้ท่านพิจารณาดูนะครับก็นี่ครับ เลขวิ่ง เข้า6บอกไปแล้วนะครับแล้วก็10หน่วยบนนะครับ110หน่วยก็ เข้าที่หน่วย6นะครับเลข6นะครับเข้าหน่วยครับ บนล่างก็เข้าบนครับเข้าเลข4นะครับเข้าบนเข้าล่างเลยครับ ก็ส่วนบนตัวเดียวนี่ผิดครับ จับคู่ก็ผิดครับ ส่วน บนล่างเม็ดเดียวนี่เข้าหน่วยตัวเหนือบนตัวเดียวครับนี่ผิดครับ เอาละครับก็ต่อไปนะครับก็เลข จะออกวันที่1กันยานะครับก็ออก วันพุธนะครับ วันพุธก็นี่เลยครับ วันพุธก็มี4 5 1 8นะครับ นี่นะครับวันพุธนะครับก็สามารถนำไปแนวทางพิจารณาได้นะครับ ก็ส่วนของ แม่เบี้ยนะครับก็จะโซนนี้เดี๋ยว ต่อไปนี่ก็ นี่ครับ6กับ4ครับเลขวิ่ง2ตัวนะครับ6กับ4ครับผม6กับ4ครับ แม่เบี้ยนะครับโอ้ นี่ครับ6กับ4นะครับก็6 4ก็ดูโซน6โซน6โซน4นะครับก็นี่แหละครับ สามารถซื้อมาพิจารณาเองเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนเลขวิ่ง ของผมงวดต่อไปนะครับก็ วันนี้มี3ตัวครับ มี1 4 5นะครับนี่นะครับประมาณนี้แหละครับ ก็ต่อไปนะครับก็นี่ครับ ผมทำไว้เป็นแนวทางนะครับเลขวิ่งผมนี่ครับนี่แหละ1 4 5 110หน่วยก็03นะครับบนนะครับ บนล่างก็มี6กับ4นะครับบนตัวเดียวมี4นะครับจับคู่บนล่างก็0 3 5 6บนล่างเม็ดเดียวก็50นะครับ แต่4มันมาหลายงวดแล้วนะครับ มาหลายงวดมากเลยครับก็งวดต่อไปไม่รู้จะมาหรือเปล่า ข้อมูล ที่จะออก งวดกันยานี่ก็4ก็มาเยอะเองนะครับ ก็ฝากท่านพิจารณาดูนะครับ ส่วนนี้ครับ2ตัวบนล่างนะครับที่ผมใช้1 4 5นี่จับกับแม่เบี้ยนะครับ จับของชุดแม่เบี้ย4 6นะครับ ก็จะได้1 6 1 4 4 6 5 4 5 6นะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ จับกันมันเข้านะครับแต่ผมไม่ทำให้ท่านชมนะครับ นี่ครับงวดแล้วมัน6นะครับผม แม่เบี้ยก็4นะครับ เข้า6 4บนนะครับ ผมก็งวดนี้ก็เลยจับให้ท่านได้พิจารณาดูนะครับจับคู่กันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ2ตัวบนล่างจับชุด เลขวิ่ง2ชุดชนกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ ผมมานี้นะครับก็ทำให้ท่านพิจารณาดูนะครับ เผื่อ มีเลขตัวไหนที่ท่านชอบโดนใจท่านคิดไว้แล้วก็ พิจารณาดูนะครับยังเหลืออีกหลายวันนะครับผมหาซื้อลอตเตอรี่กันได้นะครับนี่นะครับ ส่วนเลขป้าข้างบ้านเนี่ยผมทำลงคลิปเรียวนะครับ ก็เข้า46ครับ แต่บนนี่ ผิดไปแต้มผิดหลักร้อยครับผมเดี๋ยวก็ ใกล้ๆมันออกก็ผมจะทำให้ลงดูใหม่นะครับเพราะว่าต้องฟังคุณป้าๆก่อนว่าจะชอบเลขไหนนะครับ เดี๋ยวจะลงนำมาให้ชมกันนะครับ เอาละครับของผมก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ฝากท่านพิจารณาดูเป็นแนวทางนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอใหม่นะครับนะมีโชคโมมีชัยพุทธมีเงินตราทามีชัยชนะยะไม่มีเสียเอหิเงินตรามามามาขอให้ทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงดังปังปังรวย สวัสดีครับ